ร่วมถกร่วมซักโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
กลับมาที่ยิ่งถกกนกซักในช่วงนี้มาคุยเรื่องที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์รอวิเคราะห์อยู่นะครับรองผอ.ฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับคุณกิติสรณะเจริญพงศ์ท่านพูดว่า ไปสำรวจมาพบว่าเด็กไทยมีภาวะอ้วนและน้ำหนักเกินเพิ่มขึ้นเยอะขณะเดียวกันก็พบว่ามีผู้ป่วยเบาหวานในกลุ่มอายุน้อยลงเรื่อยๆจากการวิเคราะห์พบว่าน้ำหนักเกินกับภาวะอ้วนมีความสัมพันธ์กับการรับประทานอาหารเมื่อเร็วๆนี้มีการสำรวจการขายอาหารรอบโรงเรียนในระยะ ร้อยเมตรรอบโรงเรียนเลยนะอาจารย์ทุกๆระดับของจังหวัดเชียงใหม่ร้อยแห่ง นนทบุรีไปสำรวจห้าสิบสี่แห่งโรงเรียนนะครับอุบลราชธานีอีกร้อยแห่งสงขลาร้อยแห่งนี่ไปสำรวจมา ทั้งสี่ภาคเลยนะภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้พบว่ามีการขายอาหารที่ไม่เป็นมิตรกับสุขภาพนะครับทั้งขนมกรุบกรอบของทอด ร้านผลไม้ที่ควรจัดให้มีการจำหน่ายมากที่สุดกลับพบว่ามีไม่ถึงร้อยละห้าบางโรงเรียนนะฮะรอบบริเวณโรงเรียนร้อยเมตรเนี่ยไม่มีร้านขายผลไม้เลยนะแม้แต่โรงเรียนเดียวนะครับนี่นะครับที่น่าเป็นห่วงคือภาครัฐมีนโยบายห้ามจำหน่ายน้ำหวานน้ำอัดลมในโรงเรียนแต่กลับพบว่าครูเป็นคนแอบเอามาขายให้กับนักเรียนซะเองอ้าว นี่นะฮะ และยังพบว่าในส่วนของโครงการอาหารกลางวันเท่าที่มีการสังเกตด้วยตาเขาไม่ได้สำรวจนะฮะเขาไปสังเกตด้วยตาเนี่ยพบว่าผักไม่เพียงพอบางครั้งไม่มีผลไม้เพราะอาหารที่ทำทำเป็นหม้อใหญ่บางวันมีกับข้าวอย่างเดียวนะฮะอยากให้มีการวางแผนก่อนจ่ายตลาดและดูว่าทั้งสัปดาห์อย่างน้อยเฉลี่ยแล้วเนี่ยได้สารอาหารครบหรือไม่ดูต้องเฉลี่ยทั้ง
ไม่ครบ มันจะมาครบอะไรกันในมื้อเดียวที่โรงเรียน มันก็กลับไปครบกับข้าวในครัวพ่อครัวแม่สิคะ
อ่า
ก็นี่แสดงว่ากำลังจะโยนภาระมาใส่โรงเรียน ว่าโรงเรียนจะต้องกินครบทุกห้าหมู่ได้สารอาหารครบถ้วนกะอีมื้อเดียวเนี่ยเหรอคะ
แต่จานกับข้าวอย่างเดียวมันก็เกินไปหน่อยไหม
ไม่มีแม่ครัว ขายแพงหน่อยก็ด่า
<laughs>
พ่อแม่มาด่าอีก กับข้าวอะไรคะก๋วยเตี๋ยวราดหน้าจานเนี่ยตั้งสี่สิบบาท อ๋อไม่เป็นไรขายยี่สิบก็ได้เอาเศษผักที่สับให้เป็ดกินนะเอามาโยนใส่แล้วกัน
เออ
ของดีมีคุณภาพแพงหน่อยพ่อแม่ก็บ่นค่ะ
เออ
บางทีทำอาหารใส่ผักมากนะคะเลี่ยนกลับขอประทานโทษเด็กบางคนทานผักมันลำบากใจอะค่ะเด็กบางคนฟันไม่ดีอะค่ะพอกินผักมันผักกระเฉดเขียวฟันแล้วก็ร้องกูขาก็มาแงะออก
เด็กเนาะ ไม่ใช่หรอกเด็กมันไม่ชอบกินผักมันไม่เกี่ยวกับผักกระเฉดไปเกี่ยวผัก โอ้โหนี่ก็วิเคราะห์ละเอียดเกิน
ไม่รู้
โอ้โห เด็กนิสัยของเด็กธรรมชาติของเด็กเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบกินผัก
กนกไม่เข้าใจอ่ะเด็กประมาณเจ็ดขวบแปดขวบฟันกำลังเริ่มร่วงนะคะมันกินอะไรลำบากมากขนาดผักคะน้าทำน้ำราดหน้าอยู่ต้องต้มจนกระทั่งผักเป็นสีส้มมาเละเลยอ่ะ
เปื่อยเออแต่อาจารย์พูดดีนะผมว่าคือถ้าเกิดโรงเรียนไหนถ้าเกิดจะให้อาหารกลางวันแล้วก็แบบมีปัญหากับข้าวน้อยเนี่ยทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไปเลยรัดหน้าเนี่ยมีครบเลยนะอาจารย์
ใช่ค่ะ เย็นคิดอย่างนี้นะคะว่ากระทรวงศึกษาธิการควรจะยื่นมือเข้ามาไม่ใช่เพียงแค่จัดเรื่องเพียงแค่หลักสูตรเรื่องของครูเรื่องของวิธีการสอนแต่ปล่อยปละละเลยอะค่ะเรื่องชีวิตที่เด็กจะต้องอยู่อย่างมีความสุขและถูกสุขอนามัยและมี
อืม อืม
nutrition ในโรงเรียนนะคะเรียนยังมีความรู้สึกว่าทางกระทรวงศึกษาธิการไม่ได้มีอำนาจใดๆในการกำหนดเมนูที่จะมีสิทธิ์ขายในโรงเรียนได้
อ่า อืม
เรียนว่าไปไม่ถึงค่ะเรียนเห็นบางโรงเรียนนะคะใช้ผักใช้กับข้าวแย่มากเลยอะค่ะแต่เขาก็ต้องทำและเด็กลูกเต้าเราก็ต้องกิน
อ่า อืม อ่าใช่
การเอาอาหารจากบ้านไปเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่บางทีพอไปถึงกลางวันบางวันอากาศมันร้อนนะคะอาหารมันบูดมันเสียมันเป็นไปได้ค่ะ
เสีย ไอ้ขนมที่ไม่มีประโยชน์ขนมกรุบกรอบรอบโรงเรียนเนี่ยอาจารย์เราเราถ้าเป็น
ยังยังมีอีกนะคะกนกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะเอาซื้อมาห่อใช่ไหมทุบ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 จนเละเลยนะคะแล้วฉีกอีซองผงผงใส่คลุกคลุกคลุกแล้วก็
อะไรอะไร แห้งๆแบบนั้นเลยแหละฮะ
ใช่ อันอันตรายกับผงปรุงรสไหมคะเขียนการบ้านไปก็
แล้วก็แล้วก็ดูดนิ้ว โอ้โหเห็นภาพเห็นภาพ มันเค็มๆมันๆนะ
อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่ถูกสุขอนามัยซะเหลือเกินแต่ทำยังไงได้คะบางบ้านซื้อเป็นลังวางไว้อะค่ะเรียนว่าการให้ความรู้ในสิ่งเหล่านี้กับพ่อแม่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ถ้าอาจารย์เป็นเจ้าของโรงเรียนเนี่ยขนมไม่มีประโยชน์พวกนี้ที่อยู่รอบโรงเรียนที่ขายดักลูกเราเลิกเนี่ยห้ามขายเลยไหมอาจารย์
นอกรอบโรงเรียนเดียนจะไปห้ามได้ไงคะเขาจะได้เอากระมังตีกระบาลเดียนเข้ามาสิคะมันออกนอกโรงเรียนไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะเดียนดูแลได้ในรั้วโรงเรียนของเดียนแต่เมื่อเด็กจะกลับบ้านเรียนเด็กออกนอกโรงเรียนลูกชิ้นปิ้งบางละไอ้นั่นไอ้นี่เด็กซื้อกินกันเต็มไปหมดเลยจะให้ทำยังไงล่ะคะคุณกนก
<laughs> เราก็ต้องเราก็ต้องคุยกับเด็กของเราให้เข้าใจ
มีสิ่งเดียวเท่านั้นค่ะครูบาอาจารย์อธิบายให้เด็กฟังมากขึ้น
อืม
พ่อแม่สอนเด็กให้รู้จักวิธีการใช้สตางค์เลือกซื้อในสิ่งที่ควรซื้อมันเกิดจากความใกล้ชิดทั้งนั้นเลยค่ะคุณกนกคะ
อ่า อืม อืมอืมอืมอย่าลืมว่าเอ่อเด็กนั้นอ้วนมากขึ้นและอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้โรคเบาหวานเป็นกับคนอายุน้อยลงนะฮะ
สรีระของเด็กตับไตไส้พุงยังไม่พร้อมจะทำงานหนักอย่างผู้ใหญ่อย่างพวกเราพวกเรายังฉีดอินซูลินกันเป็นแถวเด็กจะอายุสั้นไหมคะถ้าพวกเราไม่ใส่ใจกันนะคะ
อ่า ใช่นะฮะก็รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะฮะ
ใช่ค่ะเค็มจัดไม่ได้ค่ะหวานจัดไม่ได้ตอนนี้เขากำลังรณรงค์นะคะลดเค็มไปครึ่งหนึ่งค่ะ
อืม อืมอืมอย่าปล่อยปละละเลยเอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับมาดูคำถามจากท่านผู้ชมนะฮะน่าสนใจมากท่านนี้นะครับครู่เดียวครับ
ค่ะ
ดิฉันมีลูกหนึ่งคนเรียนแบบโฮมสคูลกลัวจะสูญเสียเรื่องพัฒนาการทางสังคมกับลูกเพราะเวลาพาไปไหนดูเหมือนลูกไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใคร
คุณไม่ใช่เป็นเพียงแค่พ่อกับแม่แต่คุณกำลังเป็นครูด้วยแต่คนบางคนเป็นเพียงแค่ครูแต่ไม่มีจิตใจรักลูกเหมือนพ่อเหมือนแม่